โอ้ย สงสัยฝนจะตก มืดมาแล้ว ฝนตกแน่แหละ มันย่าโม ถ้าล้มนี่ก็คือเจ็บเลยเด้นี่ ก้อนหินมันไม่ลื่นนะ แค่นี้ ตอนขึ้นน่ะขึ้นได้แล้วตอนลงน่ะจะลงได้ไหมเนี่ย เปียกหมดแน่เลย โอ้ โห เปียกหมดเลย โอ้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 ลมพัด โอ้ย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  พระอาทิตย์จะตกนี้ละ เปียกเลย นั่น สวยไหมคะ เจ้า
Che bello.
น้องหมาเล่นน้ำ
Non bagnare tutto.
ไม่ได้เปียกสบายเลย มาเล่นหมาแล้วเล่นหมานอนละเล่นน้ำเดี๋ยวพาขึ้นไปหาน้องเป็ดน้องห่านแป๊บหนึ่งจะพากลับบ้านเพราะว่า อากาศ อันนี้ เนี่ย น้ำน่ะเย็นเจี๊ยบเลยนะเหมือนบ้านเราแช่น้ำแข็งเลยแหละ สบายตัวเลย อยากสบายเลยแหละ <laughs> เปียกหมด เอ้าใครอยู่ข้างบนอ่ะ มึงดู สาวเลยพาไปดูห่าน เดี๋ยวพาไปดูหาด สวัสดีค่ะ เอ้า บรรยากาศยามเย็น ที่ประเทศอิตาลีจ้ะ สาวเลยผิวสีแทนแล้วนะ ผิวสวยไหม หันหน้ามาหนีหมดเลย เอาภูมิฟูหน่อย วันนี้ตากแดดเยอะมากเลยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน นะเดี๋ยวนางจะล้ม ข้างบนอ่ะจะเป็นแม่น้ำ แล้วก็จะมีพวกน้องห่านข้างบนเนี่ย ข้างบนเป็นแบบนี้ นู่น ร่มเย็นมาก ข้างบนคือแบบนี้ นะ ไหม เดินเรียงแถวกันมานั่นนั่นนั่น นั่น น่ารักเกิน ตาแป๋วเชียว ตาแป๋วจ้ะ ไม่มีขนมปังมาให้หรอก คือ นี่โชว์อีกโชว์อีก